นี่ครับ
ปลาขาวตัวแรก ไม่ใช่ตัวแรกสิหลายตัวแล้ว นี่ครับปลาสร้อยครับนี่ ไม่หัวแข็งนะครับ นี่ครับเมื่อกี้ก็ได้นะครับแต่ว่ามันย้อนแสงนะครับ ก็ได้พอได้นะครับ มันจะพระอาทิตย์ต่อหน้าครับนี่ครับ นี่ครับสวัสดีครับต๊ะคุงแม่น้ำครับฟังครับนี่ก็มายกยอวันที่แปดกันยายนหกสี่นะครับ น้ำแม่วังก็ขึ้นเยอะนะครับเนาะเมื่อสักครู่ไม่ได้อัดครับเพราะว่า แสงแดดมันโอ้โหย้อนแสงกล้องแจ่มมากเลยครับ ก็ได้พอก็ได้พอได้หลายตัวอยู่ครับเนี่ย โอเคครับมาดูกันต่อเนาะ
มามาดูกันครับ อู้นะครับ
มาแล้ว มันค่ำแล้วนะครับเนาะหกโมงกว่าแล้วครับ
เมื่อกี้แดดมันแรงขนาดครับ
จั่มมันก็วางอยู่บนหญ้านะครับข้างล่างเป็นหญ้าครับมันไม่ถึงพื้นนะครับเนาะก็อาศัยกับน้ำที่มันวนมานะครับ ครับปลาขาวตัวงามครับนี่
อ่ะ
เมื่อวานก็ได้ปลาบู่หลายตัวเหมือนกันครับตอนเย็นเนาะ ปลาบู่ครับ ขุดไปนี่ ขุดละ ปลาบาง
อืม
เนี่ย ปลาบางออกอะปลาบางตัวใหญ่ครับนี่ ปลาบาง นี่น่ะออกเต็มเลยน่ะ
อืม
เป็นปลาบาง
นี่ไง ครับปักอ้าครับ
ภาพอาจจะมืดไปหน่อยนะครับ เอฟ ซี นะครับเนาะ ปลาเริ่มไม่ค่อยเห็นแล้วครับขออภัยนะครับนี่ปลาครับนี่ ปลาอาตัวใหญ่ครับนี่อ่ะให้ดูชัดๆครับเนาะ ออกไปละ
อืม
รอดหมด
จ้ามันรอดนะ
นู่นนู่นนู่น รู้แล้วลูกปลาอะไร คือจับ ปลายจับได้นะ เอ้า
เอ้า นั่นไง
นี่ไง รอดรอดแล้ว รอดไหมเนี่ย นี่ครับเห็นไหม
เห็น อืมพอดีเลย
รุ่นนี้ก็รอดนะครับเนี่ย
เนี่ยครับ
เป็นปลาขาวครับ รุ่นนี้ นี่ครับรุ่นนี้สามเซนก็จะรอดแล้วครับ ยกเข้าดินเข้าดินเข้าดินเนาะ
โอ้
อุ้ย
โห
ปลาเออ
ปลาปลาหลด
ได้ไหมนี่ได้ไหมนี่ ตัวใหญ่ครับนะไหน ครับปลากระทิงปลาหลดกระทิงนี่ครับนี่
โอ้โหตัวเบอร์เริ่มเลยครับ
นี่ครับ
นี่
นี่ เห็นดูดู ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เนี่ย จะปล่อยวันนั้นหรือเปล่าไม่รู้วันนั้นก็ได้แต่ปล่อยไปแล้ว กระชังมีรูหรือเปล่าที่ตักมีรูก็ไม่รู้
โอ้ป่าออก ป่าเอาเลยวันนี้ป่าเล่นน้ำมากเลยครับ
ครับ นี่ครับเนาะ นี่ครับงามๆครับนี่ เสียดายนะครับตอนที่ตอนเย็นที่แดดมันส่องนะครับ เพราะว่ากล้องมองไม่เห็นเลยนะครับมันย้อนเนาะ โอเคครับขอจบคลิปไว้แค่นะครับแล้วมันมืดแล้วครับมองไม่ค่อยเห็นแล้วครับแล้วยุงก็เยอะด้วยครับเนาะ ก็พอได้เห็นปลาเข้ายอบ้างนะครับ เอฟ ซี นะครับเนาะต้องขออภัยนะครับช่วงแรกไม่ได้อัดนะครับเพราะว่า พระอาทิตย์ตกครับหันหน้าทางทิศตะวันตกครับมันย้อนแสงมองไม่เห็นเลยครับนี่ครับผลงานปลาที่ได้เนาะนี่ เป็นตัวงามๆเลยครับ
นี่ครับ
นี่ครับ นี่ โอเคครับเดี๋ยวไปสรุปผลปลาให้ชมที่บ้านอีกทีนะครับเนาะโอเคครับขอบคุณที่ตามรับชมนะครับเนาะคลิปนี้อาจจะไม่ค่อยม่วนเท่าไหร่ก็ขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะครับเนาะโอเคครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ
มาสรุปผลปลาเย็นนี้เนาะ ช่วงแรกไม่ได้ถ่ายนะครับเนาะแดดมันส่องเนาะ นี่ครับพอได้ครับวันนี้ นี่ ตะเพียนตัวหลวงกำลังลงมาครับเนี่ย นี่ครับ ผลงานนี้เนาะนี่ครับ นี่ ที่ปลาตะเพียนนี่ตะเพียนนะครับนี่ก็ปลาแก้มช้ำตัวใหญ่ครับนี่ นี่ครับ สามนิ้วเนาะปลากระทิงตัวใหญ่ครับ นี่ ปลาปากอ้าเนาะ นะครับตัวใหญ่ปลาสร้อย ปลาขาวปลาบางตัวใหญ่ครับนี่ นี่ครับ โอเคครับขอบคุณที่ติดตามชมเนาะ สวัสดีครับ